สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับที่ทำให้สาวๆที่มีปัญหาเรื่องของใบหน้าไม่สวย ไม่เป็นรูปไข่หน้ากลมแก้มเยอะ หน้าเป็นเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรามีวิธีการช่วยทำให้คุณดูดีได้ภายในไม่กี่นาทีค่ะ ไปดูกันเลยจ้ะ เอาละค่ะ สำหรับคนที่ปัญหาเรื่องแก้มเยอะนะคะ อย่างตัวส้มเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของแก้มนะคะ เป็นคนแก้มเยอะตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เราก็มักจะมีปัญหาเวลาที่ถ่ายรูปมานะคะ หน้าจะบานมาก แก้มจะเยอะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเฉดดิ้งแบบง่ายๆกันค่ะ อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากเลย แค่มีแปรงสำหรับ เฉดดิ้งนะคะ แล้วก็ถ้าคุณมีอายแชโดว์สีน้ำตาลใช้ได้เหมือนกัน แต่วันนี้นะคะ ส้มก็จะใช้ตัวนี้เลย เป็นของยี่ห้อ Canmake นะคะ เป็น Shading Powder นั่นเองนะคะ ซึ่งไอ้ตลับนี้เนี่ยเขาก็จะมี แปรงสำหรับเฉดดิ้งมาให้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าส้มมีแปรงแบบนี้อยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นแปรงของ Sigma นะคะ ก็จะเป็นแปรง ปลายเฉียงๆแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับเฉดดิ้งใบหน้านั่นเอง วิธีการง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ เรารู้ว่าปัญหาของเราคืออะไร อย่างของส้มเองใช่ไหมคะ เป็นคนมีแก้ม อยากให้หน้าดูเรียวขึ้น เราก็จะเฉดดิ้งบริเวณช่วงนี้ลงมาเลย จนถึงประมาณนี้นะคะ สองข้างเลย แล้วก็ ปัด ช่วงตั้งแต่ปลายช่วงปลายจมูกนะคะ ระดับนี้นะคะ แล้วก็ปัดขึ้นไป อย่างนี้นะคะ เริ่มกันเลยละกัน แล้วก็จะปัดขึ้นแบบนี้นะคะ ขึ้นขึ้นลงลง นะคะ เน้นช่วงนี้ แล้วก็อาจจะเลยไปที่คางด้วยนะคะ นิดนึง อ่า ก็ ปัดช่วงนี้นะคะ ช่วงปลายจมูก ปัดขึ้นไปค่ะ ถ้าเทียบสองข้าง เห็นหรือเปล่าคะว่าด้านนี้ดูแก้มตอบลงแล้ว นะคะ น่าจะดูเรียวมากขึ้นกว่าด้านนี้นะคะ เพราะเราใช้สีน้ำตาลในการเฉดดิ้งเพื่อเป็นแสงเงาให้ดูหน้าเล็กลงดูเร็วขึ้นนะคะ ด้านหนึ่งก็ทำเช่นกันค่ะ ไล่ตั้งแต่ช่วงกรามขึ้นไปนะคะ ถึงประมาณหางคิ้วเรา บริเวณขมับตรงนี้นะคะ แล้วก็ลามมาช่วง ใต้คางเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นก็ตรงช่วงแก้มนะคะ ใต้โหนกแก้มค่ะ ไล่ขึ้นไปค่ะ พยายามเกลี่ยให้สีมันดู กลืนไปนะคะ อย่าให้มันดูโดดจนเกินไป เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้หน้าเราก็จะดูเรียวขึ้นแล้วล่ะค่ะ ก็หวังว่าวันนี้คงจะเป็นการสอนเฉดดิ้งแบบง่ายๆนะคะ ช่วยทำให้หน้าดูเรียวขึ้นโดยไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์เลยล่ะค่ะ ยังไงก็ติดตามผลงานของส้มในรีวิวครั้งหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ